สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชม โอ้ ใต้ ออฟฟิศ ที่ริม สวนนะครับ จะมีแนวต้นไม้ใหญ่ เป็นต้นยางอย่างที่เคย ดูในคลิปก่อนหน้านี้ นี่ครบรอบอีกแล้วครับ ครบรอบในที่นี้ก็คือ ถึงเวลาผลัดใบของเขา ไม้ยางครับ ใบเขาก็จะร่วงลงมาเต็มไปหมดสีเหลือง สวยงามครับเนี่ย ก็ถึงเวลาที่จะต้อง อ่า นำใบของเขาเนี่ย ไปทำปุ๋ยแล้วครับ คงจะต้องกวาดและเก็บ รวบรวมลงใน คอกนะคอกปุ๋ยหมัก ซึ่งปีที่แล้วก็ได้ทำไว้แล้วนะครับ แล้วก็ยุบลงไปหมดเลย เนี่ยเหลืออยู่ประมาณนี้คงจะต้องนำไปใช้แล้ว นะครับ แต่ต้องมาดูก่อนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่ทำไว้เมื่อปีที่แล้ว นี่ก็จะเป็นปุ๋ย ใบไม้นี่แหละฮะใบยางนี่ครับ เนี่ยพอทำเสร็จแล้ว เราก็จะพบว่าเป็นดินหมดเลย ก็จะนำตรงนี้ไป ทำกิจกรรม ต่อไปครับ
ย้ายจากต้นเล็กไปใส่กระถางใหญ่อะ
ทำอะไรจ๊ะ
ทำที่เอาไว้ดินผสมดิน
ผสมดิน
ย้ายต้นไม้จากกระถางเล็กไปอยู่สู่กระถางใหญ่
อ๋อจะย้ายอะไรเอ่ย
ก็มีมะกรูดมีอะไรนั่นแหละหลายอย่าง
วันนี้เอามะกรูดก่อนเนาะ เนี่ยครับท่านผู้ชม มะกรูดต้นนี้ตอนไว้เมื่อหน้าฝนที่ผ่านมาก่อนหน้าฝนหน่อยหนึ่ง แล้วก็มา
มีมะกรูดมะม่วง
อนุบาลไว้ เออ
อันไหนยังขายไม่ได้ก็ต้องมาเปลี่ยนถุง
<laughs> เนี่ยครับ มันออกจะ แรงหนักเลยปีนี้เห็นว่าแรงหนักเราก็ต้องหาวิธีเปลี่ยนแล้วครับ นี่เหมือนกันนะเริ่มตายแล้ว เพราะว่าเราไม่ค่อยได้มาดูเลย สังเกตจากอะไรครับท่านผู้ชม สังเกตจากหญ้านะครับ หญ้านี่จะเป็นตัวที่ บอกเรา หญ้านี่เขาจะ เหลืองไปก่อนแล้วก็รู้เลยว่าเนี่ยแล้งมาแล้วแน่ๆแล้วก็แล้งหรือไม่ก็ต้องดูหญ้าเป็นหลัก นี่คือผลดีของการที่เราไม่ตัดหญ้ามาก่อน เราจะมีธรรมชาติช่วยบอกเรา นะครับ
โน่นใบแห้งหมดเลยใบร่วงใบไม้ร่วง
ถัดจากนั้นก็จะมีต้นไม้ใหญ่ก็จะตามมา หรืออาจจะก่อนหน้านี้ก็ได้ครับ
เดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งเรามาดูนะจะผัดใบจะสวยตอนนี้เหมือนต้นไม้ที่ตายแล้ว
นะครับ อ่า อันนี้ต้นอะไรอ่ะ มะค่าโมงอ่ามะค่าโมงอ๋อใหญ่มากอันนี้ยี่สิบกว่าปีแล้วครับปลูกไว้
มะค่า มะค่าโมง มันมีมะค่าโมงมะค่าแต้
อืม
อันนี้เราต้นยางแต่ต้นยางนี่ใบยังเยอะอยู่นะ
ใบมันเยอะนะ
แต่มะค่าโมงนี่มันใบร่วงจะหมดละ
นะนี่นี่เป็นต้นยางที่ว่าเริ่มร่วงแล้ว เริ่มใบเริ่มร่วงก็จะต้องเอาไปทำปุ๋ยอย่างที่รายงานเมื่อกี้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาว่าต่อครับ เนี่ยครับ ปุ๋ย หมัก ที่ตอนนั้นจำได้ว่าทำชื่อว่าเป็น ใบไม้ทองคำนะครับ ก็วันนี้ได้เป็นทองคำจริงๆ เพื่อที่จะนำไป ให้ต้นไม้ที่เราเปลี่ยนดินใหม่นะครับ เราไปดูส่วนประกอบกันว่าเราจะมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ เตรียมอุปกรณ์ ฝ่ายเตรียมอุปกรณ์ <laughs> หากระถางใหม่มาเปลี่ยนครับ ก็ สายขึ้นมาแล้วแดดเริ่มแรงแล้วอาจจะ เย็นๆแล้วมั่งอาจจะมาทำต่อ แต่ก่อนอื่นจะต้องนี่เลยครับ ส่วนประกอบนี่ สูตรตะหวังหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ไม่มีสูตรอะไรครับก็เราก็จะใส่ ตามตามดูว่า วัตถุดิบเรามีอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นดิน ดินที่หน้าดินนะครับร่อนมา หยาบๆนิดนึงนะครับแล้วก็มาผสมกับแกบเก่านะครับแกบเก่า แล้วก็มีขุยมะพร้าวขุยมะพร้าวอาจจะใหม่หน่อยแต่ว่าเพราะมันมีเก่าก็เลยใส่น้อยลง <laughs> อันนี้จะเป็น ปุ๋ยหมักเมื่อกี้ใบไม้นะครับอันนี้ก็จะเป็นแกบเก่า ในอีกส่วนหนึ่งที่ที่เป็นถุงเก่าๆ ที่เราใส่ต้นไม้แล้ว มันตายหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็มาเก็บรวมกันครับ ดูดีทีเดียวนะ ว่าไหมแม่
อืม มีขี้วัวมาใส่หน่อยก็ดี
ขี้วัวนี่ไม่มีพอดีเราก็ได้ปุ๋ยหมักแล้วไง เออ
อืม
กลับไปแล้วก็ กลับไปกลับมานะครับไม่ใช่กลับไปอย่างเดียว <laughs> กลับไปกลับมา น่าจะ ดีอยู่ <laughs> น่าจะได้สักกี่กระบะเนาะเนี่ย
ถ้าถุงเล็กก็ได้หลายถุงเลย
อืม อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาแพ็ค ลงกระบะต่อไปหรืออาจจะต้องใส่ถุง เปลี่ยนต้นไม้เป็นลำดับต่อไป
น่ะนะ ล่มแล้วก็ นี่ตายแล้วบอก
ทำอะไรจ๊ะ
จะเตรียมขาไปปลูกอันเนี้ยเราไม่ได้รดน้ำมันหลายวัน
อืม
มันเหี่ยวเราต้องเอาไปลงดินละ
ไปลงดิน นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชม หลากหลายเลยวันหนึ่งเนี่ย ถ้าไม่หยุดนี่ก็ไม่หยุดนะ แต่นี่เราต้องหยุดพักเองนะ งานเยอะ <laughs> ยิ่ง ต้องสู้กับอะไรนะ
หน้าแล้ง
ความหน้าแล้ง ครับ
เราจะไม่ต้องถือหนักนะ
อืม
งั้นเราก็โอ้หนัก
เอาเฉพาะต้นไป
พอเราปลูกเลยเราไม่ได้เอาไปไว้นาน
อืม
ไปถึงแล้วก็ไป เราทำหลุมไว้แล้วแต่ถุงเล็กๆเนี่ยพอถือได้ไหม
อืม
ถุงใหญ่มันก็หนัก
ใช่ เอาละครับ หลังจากที่เราเตรียมเสร็จแล้วเตรียมดินนะเตรียมดินพวกปลูก ก็ จะเปลี่ยนตัวนี้ก่อนครับ คือมะกรูด อันนี้มะกรูดตัวนี้จะเป็นมะกรูดต้นที่ตอนมาจากต้นที่ไม่ไม่แก่มากนะครับ นะฮะ แล้วก็จะมีมะกรูดอีกชนิดพิเศษเลย อันนี้อาจจะอยู่ไกลหน่อยโยกยาก <laughs> หนัก <laughs> ก็ชี้ให้ดูครับนี่คือ นี่ต้นหนึ่งที่ตอนไว้เหมือนกันตอนช่วงเวลาเดียวกันเลยแต่ต้นนี้จะเป็นต้นที่อายุมากแล้วหมายว่า เราก็เป็นที่ตอนมาแล้วอายุเยอะขึ้น ออกลูกมาเลยครับ เนี่ยฮะ ช่วงนั้นที่เราไม่ได้มาดูคือตอนที่เขาออกดอกอะไม่ได้เห็น แต่ตอนนี้ว่ามันมีหลายกระถางเลย โอ้ก็จะต้องเปลี่ยนกันครับเปลี่ยนดินกัน ดูว่าจะมีผลกระทบเปล่าไม่รู้นะครับจะต้องเปลี่ยนดินจากกระถาง เก่าให้เป็นกระถางใหม่ที่เราเตรียมไว้เมื่อวานนี้นะครับ <laughs> ก็ มาดูกันต่อว่าจะเป็นยังไงนะครับ มาดูกันเลยครับวิธีการก็คงไม่ต้องมีอะไรยุ่งยากนะ ก็ดินที่เตรียมไว้แล้ว นะอัตราส่วน ที่บอกไว้ไม่ได้บอกด้วย <laughs> ก็ตามใจฉันนะครับส่วนประกอบอยากใส่อะไรก็ใส่เข้าไปที่มีประโยชน์สำหรับพืชนะ แต่อันนึงที่จะขาดไม่ได้ครับอันนี้จะเป็นเป็น ส่วนตัวหน่อย <laughs> ก็เป็นปุ๋ยหมักที่เราหมักจากใบไม้ นั่นแหละครับเราก็ต้องมาลอง ลองก้น กระถางก่อนนะครับ เพราะว่านี่จะจะน่าจะไม่ใช่หน้าละ เป็น วัตถุ ที่ต้นไม้ต้องการ นะ นะครับ เนี่ยลองลองไปก่อน ก็ไม่ต้องมากก็ได้ครับเพราะว่าตอนนี้ ก็ให้ให้เขาพยุงตัวไปให้พ้นแล้งนี่ก่อนครับ จากนั้นแล้วครับก็ต้องเอาดินที่เราเตรียมไว้เมื่อวานนี้ครับใส่ลงไป ใส่ลงไปสัก ไม่ต้องเยอะครับให้ว่าต้นไม้เขาตั้งพอได้พอดีนะครับ เดี๋ยวค่อยมาใส่ชั้นอีกต่อไปครับ ทีแรกตั้งใจจะ เปลี่ยน ดินออกจากกระถางที่ต้นที่มีลูก เนี่ยครับที่มีลูกใหญ่แล้ว แต่พอมาเช็คดูดินแล้วเนี่ย ดินแข็งมาก ก็ก็เลยตัดสินใจว่าไม่เปลี่ยนด้วยต้นที่มีลูกแล้ว เลยเอาน้ำหล่อเลี้ยงไว้ก่อนครับเพื่อให้เขาเติบโตต่อไป กลัวเขาได้รับอันตราย ดังนั้นนะครับ <laughs> ตะวังหลายใจ ก็ จะเปลี่ยนเฉพาะต้นที่ ไม่มีลูกนั่นเองครับ